นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอภิทเรทะกัลยาเนปาปาจิตตังนิวารเย ทันทังหิกระโตปุญญังปาปัสสมิงระมตีมโน ติอี บัดนี้อาตมาภาพจักแสดงพระธรรมเทศนา วัสสูปนายิกากถาพรรณนาถึงเรื่องการเข้าพรรษา ให้ท่านสาธุชนผู้สนใจ ได้รับรู้และนำไปปฏิบัติตามสมควรแก่เวลา ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้เป็นวันอาสาหปุณณมี เป็นวันเพ็ญกลางเดือนแปด ซึ่งมีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนาสองประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งเป็นวันทำบุญวันเข้าพรรษา ประการที่สองเป็นวัน เวียนเทียนเนื่องในการ ทำอาสาฬหบูชา ทั้งสองประการนี้จะได้กล่าวในประการแรกเสียก่อน วันนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศ ต่างก็ไปยังวัดวาอาราม สถานที่ตนเคารพนับถือ ได้มีการบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันเข้าพรรษา ซึ่งความจริงแล้ววันเข้าพรรษานั้นไม่ใช่วันนี้ วันนี้เป็นวันเตรียมเข้าพรรษาวันเข้าพรรษาจริงๆคือวันพรุ่งนี้ แต่ท่านสาธุชนทั้งหลายก็เริ่มบำเพ็ญบุญกันตั้งแต่วันนี้ โดยการได้นำเอาผ้าวัสสิกสาดกหรือที่เราเรียกว่าผ้าจำนำพรรษา เอาไปถวายแก่พระสงฆ์สามเณรในวัดใกล้บ้านของตน เพื่อให้ท่านใช้ในสามเดือนคือในพรรษานั้น จึงมีการบำเพ็ญกุศลต่างๆนี่เป็นเรื่องของญาติโยมท่านสาธุชน ทั้งฝ่ายพระเราก็มีการเตรียมเนื้อเตรียมตัว ที่จะเข้าจำพรรษาเหมือนกัน ความจริงแล้วการเข้าพรรษานั้นเป็นเรื่องของพระ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้แก่พระ แต่ในฐานะที่ญาติโยมนั้นเป็นผู้ให้ความอุปถัมภ์แก่พระ ก็จึงมีการบำเพ็ญกุศลตามพระท่านไปด้วย วันพรุ่งนี้จะเป็นวันเข้าพรรษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณร ดังนั้นจะได้กล่าวถึงเรื่องการเข้าพรรษาให้ท่านสาธุชนได้ทราบแต่เล็กน้อย คำว่าเข้าพรรษานั้นก็มาจากคำว่าเข้าจำพรรษา คำว่าพรรษามาจากภาษาบาลีว่าวัสสะซึ่งแปลว่าฤดูฝน คือตั้งแต่กลางเดือนแปดถึงกลางเดือนสิบสองเป็นระยะที่ฝนตกชุกตกมาก และในระยะนี้ก็เรียกว่าฤดูฝน พระภิกษุท่านก็จำพรรษาในระยะนี้จึงเรียกว่าพรรษา ส่วนคำที่ว่าเข้าหรือเข้าจำนั้น ก็หมายความว่าการที่ท่านตั้งใจว่าจะอยู่ประจำ คือจะอยู่ในที่ใดที่หนึ่งประจำ ไม่ไปค้างแรมที่อื่นตลอดฤดูฝน คือตลอดสามเดือน อันนี้รวมกันแล้วก็เป็นวันการเข้าพรรษาหรือเข้าจำพรรษา การเข้าพรรษานั้นมีอยู่สองครั้ง ครั้งแรกตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นเรียกว่าปุริมพรรษา ส่วนมากพระสงฆ์ในประเทศไทยก็เข้าปุริมพรรษาคือพรรษาแรก และไปออกพรรษาเอาในวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ส่วนวันเข้าพรรษาอีกตอนหนึ่งเรียกว่าวันเข้าพรรษาหลังคือปัจฉิมพรรษา เริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า ไปออกพรรษาเอา วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง การที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตให้มีการเข้าพรรษาได้สองครั้ง ก็เพราะว่า ภิกษุบางรูปในสมัยพุทธกาลนั้นบางทีท่านก็ติดขัด เดินทางระยะไกลๆหาที่จำพรรษาไม่ได้ ไม่สะดวก ก็จึงได้เลื่อนวันเข้าพรรษาไปอีกเดือนหนึ่งเพื่อจะได้หาที่จำพรรษาได้ พิธีเข้าพรรษาก็คือการผูกใจหรือการตั้งใจ อธิษฐานใจไว้ว่า ในพรรษานี้สามเดือนนี้เราจะไม่ไปจำพรรษาที่อื่น เราจะไม่ไปค้างแรมที่อื่น ถึงแม้ว่าเรามีกิจจำเป็นจะต้องไปที่อื่น แต่ก็จะต้องรีบกลับมาให้ ทันอรุณขึ้นในสถานที่ตนได้ตั้งใจเข้าไว้ นี่เรียกว่าการเข้าพรรษา ความจริงการเข้าพรรษานั้นก็คือการตั้งใจ ที่จะ ประกอบคุณงามความดี ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายฆราวาส ในสมัยพระพุทธเจ้านั้นนับตั้งแต่ที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรมแล้วทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ได้จำพรรษาได้ มีอยู่ระยะหนึ่ง พระสงฆ์จำนวนหกสิบรูป ซึ่งมีหัวหน้าชื่อว่ามหาปาละ ท่านก็เข้าไปเรียนวิธีปฏิบัติกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า แล้วก็พาพระสงฆ์อีกห้าสิบเก้ารูปไปปฏิบัติ ในป่า ซึ่งไม่ได้อยู่กันในวัดเหมือนสมัยนี้ เมื่อถึงวันเข้าพรรษาท่านก็เรียกพระสงฆ์จำนวนห้าสิบเก้ารูปนั้นมาประชุมกัน และท่านก็ถามว่า เธอทั้งหลาย จะให้ไตรมาสนี้อยู่ด้วยอิริยาบถเท่าไหร่ พระสงฆ์ทั้งห้าสิบเก้าก็บอกว่าให้อยู่ด้วยอิริยาบถทั้งสี่ คือทั้งการยืนการเดินการนั่งและการนอน ส่วนพระเถระท่านบอกว่า ส่วนฉันเองนั้นจะอยู่ด้วยอิริยาบถสาม คือเว้นจากการนอนอยู่เพียงยืนเดินและนั่งเท่านั้น และท่านก็สอนพระสงฆ์ต่อไปว่า เราได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนาแล้ว เราถ้าหากว่ามีความประมาทก็ย่อมจะตกอบายได้ อบายทั้งสี่ซึ่งหมายถึงนรกเปรตอสุรกายและก็สัตว์เดรัจฉาน มีประตูเปิดไว้รับคนที่ประมาท ถ้าผู้ใดประมาทพลาดพลั้งก็จะตกเข้าไปในประตูอบายได้ เพราะฉะนั้นขอให้เธอทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาท ก็ปรากฏว่าพระสงฆ์ ท่านก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ตั้งใจปฏิบัติธรรมะ จนกระทั่งถึงวันออกพรรษา พระเถระซึ่งท่านถือเนสัชชิกธุดงค์คือไม่นอน ปฏิบัติธรรมะทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่ง คือถ้าหากว่านั่งกรรมฐานแล้วเมื่อยท่านก็เดินถ้าเดินแล้วเมื่อยท่านก็นั่ง ท่านก็เปลี่ยนอิริยาบถอยู่ดังนี้ไม่นอนพอถึงวันออกพรรษาท่านก็ได้สำเร็จมรรคผลเป็นพระอรหันต์ ส่วนพระสงฆ์อีกห้าสิบเก้ารูปยังไม่ได้มรรคผลอะไร นี่ก็เป็นผลอย่างหนึ่งเหมือนกันของการที่ตั้งใจจริงกับ ตั้งการปฏิบัติที่ไม่ครบวงจร เพราะฉะนั้นในพรรษาเนี่ยก็เป็นระยะเวลาที่เราจะควรตั้งใจอธิษฐานใจ ว่าจะสร้างคุณงามความดีอะไรบ้าง ทางฝ่ายพระภิกษุสงฆ์ท่านก็จะต้องทำตามหน้าที่ของท่าน คือศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์ได้แก่ข้อห้ามและข้ออนุญาต ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติตรัสสอนเข้าไว้ เมื่อศึกษาดีแล้วก็นำเอาพุทธพจน์นั้น ไปฝึกหัดปฏิบัติดัดจิตดัดใจของตนดัดกายดัดวาจาของตนให้อยู่ในกรอบในวินัย และนอกจากนั้นท่านก็ได้นำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้า ไปชี้แจงให้แก่ญาติโยมได้ฟังได้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติไปใช้ด้วย นี่เป็นกิจส่วนย่อๆของทางฝ่ายพระ ถ้าทางหากว่าทางฝ่ายญาติโยม ความจริงแล้วการเข้าพรรษานั้นพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้เฉพาะพระ ไม่ได้อนุญาตสำหรับญาติโยม แต่เมื่อญาติโยมได้เห็นว่า ในเทศกาลเข้าพรรษาพระท่านอยู่กันรวมเป็นกลุ่มเป็นคณะ ไม่ไปค้างแรมที่ไหน เป็นโอกาสที่เราก็จะควรได้ได้สร้างคุณงามความดีได้มาก คือจะได้มีโอกาสได้ถวายทานบ้าง ได้รักษาศีลบ้างได้ฟังพระธรรมเทศนาบ้าง หรือได้ปฏิบัติธรรมบ้าง มีความสงสัยอันใดก็ถามพระได้เพราะว่ามีพระภิกษุอยู่พร้อมที่เราจะ ยึดเอาธรรมะเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ก็ถือโอกาสอันนี้ตั้งเจตนาวิรัตเข้าพรรษาไปกับพระบ้าง วิธีเข้าพรรษาของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานั้นไม่เหมือนกับพระ พระเมื่อตั้งใจว่าเข้าพรรษาที่ไหนแล้วไปค้างแรมที่ไหนไม่ได้ จะต้องกลับมาค้างแรมในสถานที่ตนตั้งใจไว้ ถ้ามิฉะนั้นก็พรรษาขาดมีโทษตามที่พระเจ้าบัญญัติไว้ แต่สำหรับญาติโยมนั้นไปค้างที่ไหนก็ได้ แต่ว่าไม่ขาดกิจที่เราตั้งใจเข้าไว้ เช่นตั้งใจไว้ว่าในสามเดือนหรือไตรมาสนี้ เราจะไม่ขาดการตักบาตรเฉพาะวันพระ หรือเราจะไม่ขาดการรักษาศีลเฉพาะวันพระ หรือว่าจะไม่ขาดการฟังเทศน์เฉพาะวันพระ วันอื่นๆนั้นเราก็ไปที่ไหนก็ไปได้ พอถึงวันพระเข้าเราก็มาทำกิจอย่างนี้ และการทำกิจอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำที่วัดนั้นตลอดสามเดือน อาจจะไปทำที่วัดอื่นซึ่งอยู่ใกล้กับสถานที่ตนไปธุระก็ได้ ก็เรียกว่าไม่ขาดกิจเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเครื่อง ที่ทำให้ญาติโยมนั้น ปฏิบัติได้ ทีนี้ต่อไปก็จะกล่าวถึงว่าเพราะเหตุไรพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติให้พระจำพรรษา ความจริงนั้นแต่เดิมหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว แล้วก็ไปแสดงธรรมะแก่พระปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน หลังจากแสดงธรรมะซึ่งการแสดงในวันนั้นก็ตรงกับวันนี้คือวันอาสาฬหบูชาอาสาฬหปุณมีกลางเดือนแปด เมื่อแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้ภิกษุปัญจวัคคีย์ห้ารูปฟังแล้ว ปรากฏว่าพระอัญญาโกณฑัญญะหัวหน้าก็ได้บรรลุธรรมคือเป็นพระโสดาบัน จากนั้นพระองค์ก็พร้อมด้วยภิกษุห้ารูปก็อธิษฐานจำพรรษาที่เมือง ป่าอิสิปตนมิคทายวัน นี่เป็นพรรษาแรก และพระองค์ก็ทรงอนุญาตให้ภิกษุซึ่งอุปสมบทต่อๆมา ได้มีการจำพรรษาในเมื่อถึงเทศกาลเข้าพรรษา แต่ทว่าเมื่อมาในระยะหลังๆนี้กุลบุตรบวชกันมาก และวัดวาที่จะอยู่อาศัยก็ไม่เหมือนสมัยนี้ พระสงฆ์บางรูปบางหมู่บางคณะ ท่านก็ทั้งๆที่รู้ว่าพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติให้จำพรรษาไว้แล้ว แต่ก็ยังมีการฝ่าฝืนอยู่ก็จึงปรากฏว่าภิกษุฉัพพคีคือมีอยู่ด้วยกันหกรูป ภิกษุหกรูปนี้เป็นต้นบัญญัติหลายอย่าง ก็ฝ่าฝืนพุทธบัญญัติแม้แต่พระพุทธเจ้าอนุญาตให้จำพรรษาแล้วท่านก็ยังเที่ยวจาริกไปสถานที่ต่างๆในการไปเที่ยวจาริกของพระสมัยพุทธกาลนั้นต้องเดินและการเดินไปก็ไม่ได้ไปเพียงรูปสองรูปไปเป็นหมู่เป็นคณะ เดินไปในระยะที่ชาวบ้านเขากำลังปลูกข้าวกล้าในท้องนา ภิกษุเหล่านั้นก็ไปเหยียบข้าวเขาเสียหาย ชาวบ้านก็ ไม่รู้จะว่าอะไรจะว่าต่อหน้าก็เกรงใจพระ ก็ได้แต่นินทาลับหลัง การนินทาของชาวบ้านก็พูดเปรียบเปรย ว่านกบางชนิด ถึงฤดูฝนมันยังทำรังอยู่ไม่ไปไหน พระสมณะศากยบุตร ฤดูฝนก็ยังเที่ยวสัญจรเรื่อยไปเหยียบข้าวกล้าของชาวบ้านเขาเสียหาย ก็เปรยอย่างนี้ถ้าเราฟังดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไร แต่ถ้าเราคิดให้ซึ้งแล้วเขาบอกว่านกยังรู้จักกาลรู้จักเวลา แต่พระซึ่งมาจากคนไม่รู้จักกาลไม่รู้จักเวลาก็เท่ากับว่าพระนั้น ยิ่งกว่านกซะอีกยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานซะอีก เรื่องอันนี้รู้ถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรง อนุญาตให้พระจำพรรษา ถ้าภิกษุรูปใดไม่จำพรรษาก็ปรับอาบัติทุกกฎแก่ภิกษุรูปนั้น ก็จึงมีการจำพรรษากันขึ้นมา เมื่อมีการจำพรรษาขึ้นมาเช่นนี้แล้วพระอยู่รวมกันมากๆก็ พระองค์ก็ทรงสอนให้ปฏิบัติกิจให้เต็มที่ คือถ้าอยู่รวมกันมากๆก็คือมีการศึกษาพระพุทธพจน์ให้เข้าใจ นำเอาพระพุทธพจน์นั้นมาปฏิบัติ ให้เกิดความรู้ความเห็นขึ้นและพร้อมกันนั้น ก็ต้องนำเอาพุทธพจน์นั้นไปสอนแก่ญาติโยมที่เขาไม่มีโอกาสได้ร่ำได้เรียนด้วย จะได้พลอยรู้และปฏิบัติไปด้วย จึงปรากฏว่าในสมัยพุทธกาลนั้น นอกจากพระท่านจะจำพรรษาแล้วท่านก็ยังเทศสอนโยม เคยมีโยมที่มีศรัทธาตั้งมั่นบางคน นำเอาธรรมะที่พระสอนนั้นไปประพฤติปฏิบัติ และบรรลุมรรคผลก่อนพระที่สอนซะอีกอันนี้ก็มีในครั้งพุทธกาลโน้น อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าในการเข้าพรรษานั้นพระท่านจะสอนธรรมะแก่ญาติโยม ส่วนญาติโยมนั้นก็นำเอาธรรมะไปประพฤติปฏิบัติ มาในปัจจุบันนี้ ส่วนมากเราก็ตั้งใจกำหนดงดเว้นอบายมุข คือว่าในพรรษานี้สามเดือนนี้ ผู้ที่ติดสุราเราก็ตั้งใจงดเว้นไว้ว่าเราจะไม่ดื่มสุราตลอดสามเดือน ผู้ที่เล่นการพนันก็ตั้งใจว่าเราจะไม่เล่นการพนัน หรือผู้ที่ติดบุหรี่เลิกยาก ก็เลยถือเอาการเข้าพรรษาของพระเป็นเหตุว่าสามเดือนนี้ เราจะ เลิกบุหรี่ หรือแม้กระทั่งการอย่างอื่นซึ่งเราคิดว่าไม่ดี แต่ว่าเราเลิกไม่ได้ เราก็ยึดเอาไตรมาสคือการเข้าพรรษาของพระนี่เป็นเหตุ แล้วก็ทำความดีขึ้นมาก็เรียกว่าเราทำได้การทำความดีนั้นความจริงแล้วก็เป็นอากาลิกะ คือไม่เลือกการไม่เลือกสถานที่ทำเมื่อไรก็ได้ทำที่ไหนก็ได้ แต่ว่าบางคนที่คิดว่าการทำบุญนั้นเป็นอากาลิกะทำเมื่อไหร่ก็ได้ทำที่ไหนก็ได้ ส่วนมากคนที่คิดอย่างนี้ตลอดชีวิตของเขาไม่ได้สร้างความดีเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะคิดว่าทำที่ไหนก็ได้ทำเมื่อไรก็ได้ ก็เลยไม่ได้ทำ แต่สำหรับคนที่มีศรัทธามีความตั้งมั่น เขาก็ยึดเอาเหตุใดเหตุหนึ่งมาเป็นที่ตั้ง เช่นเทศกาลเข้าพรรษาสามเดือนเอาในสามเดือนนี้เราจะสร้างความดี หรือวันเกิดของเราเอาเราจะทำบุญ อะไรเหล่านี้เป็นต้น คือยึดเอาเหตุใดเหตุหนึ่งมาแล้วเราก็สร้างความดี อย่างน้อยๆปีหนึ่งเราก็มีโอกาสได้สร้างความดี ซึ่งดีกว่าหลายๆคนที่คิดว่าทำเมื่อไหร่ก็ได้ บางทีไม่ได้ทำ อย่างเช่นคนที่คิดว่าการบวชในพุทธศาสนานั้นบวชเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ผลัดไปผลัดมาจนกระทั่งตาย บางคนไม่ได้บวช อันนี้ก็มีอยู่มากมาย เพราะนั้นเขาจึงยึดเอาว่าเป็นผู้ชายเกิดมาอายุครบยี่สิบปีต้องบวช เมื่อบวชแล้วอย่างน้อยถึงมีโอกาสอื่นเราจะไม่ได้บวชอีกแต่เราก็ได้บวชแล้ว อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น เมื่อเทศกาลมาถึงเข้าแต่ละครั้งแต่ละคราว จะเป็นวันเข้าพรรษาออกพรรษาเป็นวันพระธรรมดา หรือเป็นเทศกาลทอดกฐินผ้าป่า หรือตรุษสงกรานต์ก็ตาม เรายึดเอาเหตุนี้และบำเพ็ญกุศลอย่างน้อยๆก็ให้ทานรักษาศีลหรือสดับฟังพระธรรมเทศนา เราก็ยังได้ชื่อว่าเราได้สร้างคุณงามความดี และถ้าหากว่าเราได้สร้างความดีในพรรษานี้ ก็จะได้ชื่อว่าเราได้บำเพ็ญบารมีเพิ่มขึ้น เช่นได้ให้ทานเพิ่มขึ้นเป็นทานบารมี ได้รักษาศีลเพิ่มขึ้นก็เป็นศีลบารมี ได้ฟังเทศมากขึ้นก็เป็นปัญญาบารมี เรียกว่าเราได้เพิ่มบารมีให้มากขึ้น ถ้าเราไม่ตั้งใจไว้แล้วบางทีเราก็เฉยเสีย พอถึงวันพระเราก็เฉยเสียเพราะเราไม่ได้ตั้งใจไว้ แต่บางคนตั้งใจไว้สามเดือนนี่เราจะไม่ให้ขาด พอถึงวันพระเข้าบางครั้งมีธุระ บางครั้งเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ กลัวว่าจะขาดความตั้งใจ อุตส่าห์ไป รักษาศีลให้ทานหรือฟังเทศ เพื่อให้ครบเจตนา พอครบสามเดือนครบเจตนาของเราดีอกดีใจ แต่บางคนก็มีเหตุจำเป็นขาดบ้างอะไรบ้าง เมื่อขาดแล้วเราก็อย่าไปท้อใจ เราคิดว่าการตั้งใจนั้นเป็นอุบายที่จะสร้างความดี เมื่อขาดครั้งนี้เราก็ทำในครั้งต่อไปให้ครบจำนวน จะเป็นในพรรษานอกพรรษาก็ไม่เป็นไร ให้ครบจำนวนได้ก็เรียกว่าเป็นการสร้างความดีให้แก่ตัวเรา และความ
โกวา
เอง ไม่ต้องไปคำนึงถึงคนโน้นไม่ต้องคำนึงถึงคนนี้ ว่าคนโน้นเขาทำไมไม่ทำคนนี้ทำไมไม่ทำความดีที่เราทำของเราก็เป็นของเราเอง เวลาที่เราจะจากโลกนี้ไปใครก็ไปกับเราไม่ได้ เราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีเป็นภรรยา เวลาจะจากกันก็ตัวใครตัวมัน เมื่อไปเกิดใหม่ก็ตัวใครตัวมันความเป็นอยู่ในภพหน้าก็ตัวใครตัวมันใครทำไว้ใครได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีในโลกนี้เหมือนกับว่าเราได้มาประชุม มาประชุมกันมีคนทุกชนิดมีทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งเด็กทั้งคนสาวคนแก่ มีทั้งคนทุกจังหวัด แต่พอเลิกประชุมแล้วก็บ้านใครบ้านมันเราก็ต่างคนต่างไป อันนี้ก็เหมือนกันการทำบุญทำกุศลให้แก่ตนเองนั้น เราต่างคนต่างทำเราอาจจะมาทำรวมกันแต่ว่าต่างคนต่างเอาไป อันนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะยึดเอาเหตุนี้แล้วตั้งเจตนาว่าในพรรษานี้เราจะสร้างคุณงามความดีอย่างไรบ้าง ในวันนี้นอกจากจะเป็นวันทำบุญในเทศกาลเข้าพรรษาแล้ว ก็ยังเรียกว่าเป็นวันอาสาฬหบูชา คือวันบูชาใน วันอาสาฬหะ วันอาสาฬหะก็คือวันเพ็ญกลางเดือนแปด เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพุทธศาสนาเราเรียกกันว่าเป็นวันพระสงฆ์ วันเช่นนี้ถ้านับย้อนไป สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปี เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมะ คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรประกาศหลักธรรมในทางพุทธศาสนาแก่ภิกษุห้ารูปมีอัญญาโกณฑัญญะเป็นหัวหน้า และในการเทศวันนั้นเมื่อเทศจบแล้วอัญญาโกณฑัญญะหัวหน้าก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ขออุปสมบทเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนานี้เรียกว่าเป็นครบวันครบพระรัตนตรัย วันพระพุทธคือวันวิสาขะ วันที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ วันพระธรรมคือวันมาฆะ ได้แก่วันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงหลักในการ ประกาศศาสนาและวันพระสงฆ์ก็คือวันอาสาฬหะคือวันเช่นนี้ เป็นวันที่พระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกในพุทธศาสนานี้ จึงนับว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ดังนั้นเมื่อวันเช่นนี้เวียนมาบรรจบครบรอบแต่ละปีแต่ละครั้ง พุทธศาสนิกชนที่ผู้มีความเคร่งครัดในทางศาสนา ก็จึงนิยมบำเพ็ญกุศลให้พิเศษกว่าวันอื่นๆเช่นมีการเวียนเทียนซึ่งพิเศษกว่าวันอื่น เพราะฉะนั้นที่วัดพระเชตุพนวันนี้ ในตอนบ่ายประมาณบ่ายโมงก็จะมีการถวายผ้าจำนำพรรษาแด่พระสงฆ์ และในตอนค่ำตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ก็จะมีการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถเป็นการรำลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นการน้อมจิตเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา และหลังจากเวียนเทียนแล้วก็จะมีพระธรรมเทศนา แสดงหลักธรรมในทางพุทธศาสนาคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนญาติโยมท่านสาธุชน ผู้พอที่จะสละกิจมาบำเพ็ญกุศลตามดังกล่าวนี้ได้ ก็ขอเชิญมาบำเพ็ญกุศลร่วมกัน อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ในเรื่องวัสสูปนายิกากถาคือพรรณนาถึงเรื่อง วันเข้าพรรษาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ ในวันพระตั้งแต่วันพระหน้าเป็นต้นไปอาตมาภาพจะได้แสดงธรรมะ ในเรื่องสติปัฏฐานจนกว่าจะหมดวาระของอาตมาท่านสาธุชนที่สนใจเกี่ยวกับการปฏิบัติก็ขอเชิญฟังได้สำหรับหลับวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาด้วยเดชานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และด้วยบุญกุศลที่ท่านสาธุชนได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ จงมารวมเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบอิทธผลที่ตนมุ่งมา่ปรารถนา จะนึกประสงค์จำนงสิ่งใดซึ่งเป็นไปในทางที่ถูกที่ควรที่ชอบแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงสมประสงค์ดังชี้แจงแสดงมาด้วยประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้